ครับผมนักรบต้องมีบาดแผลนะครับผมประมาณนี้ก็วันเมื่อก่อนใช้มินิ2ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นมินิ Air 2ไม่ใช่สิเป็น DJI Air 2S ซึ่งมีระบบเซ็นเซอร์แต่เราก็อย่าไว้ใจเซ็นเซอร์เนื่องจากว่าผมไม่ได้บินมานานนะครับผมประมาณนี้เนาะ แล้วก็เวลาเราบินไม่ว่าจะเป็นทาง ห้ามไปบินใกล้โบสถ์นะผมพยายามอยู่ไกลๆแล้วก็ เจดีนะผมพยายามบินไกลแต่ว่าโดรนอ่ะเราก็มีประกันอยู่แล้วนะผมมีทุนประกัน ประมาณนี้ก็หลักล้านเนาะประมาณนี้ทุนประกันเราก็ทำประกันให้เรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างบินขออนุญาตพื้นที่นะผมคืออันนี้ผมบินไกลนะผมไม่ได้อยู่ตรงใกล้โบสถ์นะผมบินอยู่ตรงถนนไปยังไกลเลยนะผมเราควรที่จะไปบินใกล้ๆหน่อยในระยะสายตาที่เรามองเห็นจะปลอดภัยเพราะว่าเนื่องจากวัดเนี่ยมันมีการตกแต่งแบบเป็นเหลี่ยมเป็นแบบเป็นรูปทรงแบบ บางทีมันไม่เห็นอะประมาณนี้เนาะอันนี้มาเล่าเรื่องประสบการณ์มันมีแจ็คพอตนะประมาณนี้ดูท้ายๆจะมีแจ็คพอตนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมก็เลยอยากให้ระมัดระวังมาเพราะมันเป็นของส่วนรวมเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับผมประมาณนี้ผมก็ในสถานการณ์ที่ผมเจอเนี่ยผมก็แบบ ไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความทุกข์ไม่ได้มีความอะไรซึ่ง เขาโดนอ่ะ เขาอาจจะน้อยใจหรือเปล่านะถ้าเรื่องแบบ คือยังไงอ่ะคืออยากจะขายเขามานานแล้วคือด้วยความที่ไม่ค่อยได้บินอยากจะขายนะผมจะขายหลายรอบแล้วแต่ก็ยัง ชอบในโปรไฟล์ชอบในกล้องของเขาที่มันคมชัดเนื่องจากว่าไม่ค่อยได้บินแล้วไม่ต้องมีการรักษาดูแลเรื่องแบตเตอรี่เนาะเดี๋ยวเขาดูนะมันจะแจ็คพอต เดี๋ยวเจอตรงปลายปกติอ่ะบางเจ้านี่คือมีความโชคดีมันตกลงมาแล้วมันโดนป่าหญ้าแล้วมันช่วงฝนตกมันก็เลยนิ่ม ใบพัดหุบเข้าทั้งสองอันแล้วก็ใบพัดหลุดไปอันนึงแต่ว่าก็ใส่ก็บินต่อได้เหมือนเดิมต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะผมถ้าบริเวณนั้นนะเป็นแบบปูนนะตกแตกแน่นอนคือมีความโชคดีมากๆโชคดีสุดๆนะผม แล้วต่อไปนี้เราก็จะไม่ขายเขาแล้วอยู่ด้วยกันไปนานๆนะน้องแพนกวิน <laughs> ผมตั้งชื่อให้น้องแพนกวินประมาณนี้ก็ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ยังโชคดีมีความโชคดีเนาะเพราะว่ามันก็หลายหมื่นเนาะไม่ใช่ถูกๆนะครับผมแต่เราก็เก็บไว้เป็นไดอารี่ของตัวเอง <laughs> นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับ <laughs>